คนวันสุดท้ายได้ไพ่1ดาบนะครับโอเค1ดาบเป็นสัญลักษณ์ของ คำว่าชัยชนะความสำเร็จ ซึ่งมงกุฎแสดงถึงคำว่า King และ Queen ช่อมะกอกแสดงถึงสัญลักษณ์ของความสำเร็จไพ่ใบนี้เขาบอกว่ากี่หมื่นล้านอุปสรรคก็ชนะ แปลว่าอุปสรรคของคุณเนี่ยไม่มีปัญหา สำหรับคุณเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่ายิ่งมีอุปสรรคยิ่งแกร่ง นะครับยิ่งมีอุปสรรค ยิ่งแก้ไขปัญหาได้ง่าย เพราะฉะนั้นคุณคือ winner คุณคือเบอร์หนึ่ง คุณคือซุปเปอร์สตาร์นะครับและไพ่ใบนี้บ่งบอกถึง ความสำเร็จซึ่งมาได้ความสามารถและชื่อเสียงบวกกับความเก่งความเฮงด้วยครับ นะนี่คือลักษณะของคุณนะครับในเรื่องของการงานเขาบอกว่า อะไรก็ตามที่ทำงานในเรื่องของสายวงการบันเทิงสายยูทูบเบอร์สาย IT จะประสบความสำเร็จมากนะครับและในเรื่องของการเงินเหมาะกับการเป็นนักลงทุนเช่นเล่นหุ้นเล่นทองคำเล่นคริปโตการเก็งกำไรซื้อขายที่ดินจะ work ส่วนสุดท้ายในเรื่องของความรัก การให้เกียรติคู่รักหรือความรัก จะส่งเสริมโชคชะตาเสมอเช่น ภาษาชาวบ้านเขาว่าผู้ชายกลัวเมีย นะครับแต่ผู้หญิงเขาบอกให้เกียรติสามี นะครับเพราะฉะนั้นทำให้เกิดการส่งเสริมโชคชะตาคุณในเรื่องของความรัก และ คุณเลือกเอานะครับความโรแมนติกที่ได้ดอกไม้กับได้รถได้บ้านได้แหวนเพชรคุณจะเลือกอะไร นะครับส่วนในเรื่องของโชคลาภนะครับ1ดาบแปลว่าเบอร์โทรศัพท์ นะครับจะเป็น lucky number ของคุณใน3ตัวท้าย เลขนำโชคของคุณคือ69นะครับ69นะครับแล้วก็39นะครับรวมกันแล้วก็คือ369นะครับ369แล้วก็หรือว่า693นะครับนี่คือ lucky number ของคุณครับโอเคครับ
ทุกคนอย่าลืมนะคะ ตอนนี้ดวงD มีช่อง YouTube และ TikTok แล้ว ฝากทุกคนกด Subscribe และกด Follow กันด้วยนะคะ